สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอนนาเผยเหตุไม่ไปงานแตงโมเรียกได้ว่าเจอกระแสดราม่าอย่างต่อเนื่องสำหรับแอนนาหลังจากที่เพื่อนสนิทแตงโมนิดาจากไปโดยไม่ว่าจะโพสต์หรือขยับตัวทำอะไรก็ถูกจับจ้องอยู่เสมอโดยล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ระบายความในใจไว้ว่าเมื่อวานใจความสำคัญของโพสต์นี้คืออย่าแอบอ้างเป็นโมจะปล่อยหลักฐานอะไรให้คดีคืบหน้าทำเลยแบบที่หลายๆคนทำแล้วคดีคืบบางสำนักข่าวลงเนื้อความสมบูรณ์บางที่ลงพาดหัวเรียกคนแอนนาไม่ว่าใครเลยการสื่อสารที่ผิดพลาดแม้แต่เล็กน้อยก็อาจทำให้สารเปลี่ยนได้แม่ลีน่าจางแอนนารักและเคารพแม่เสมอถ้าแม่ว่ากล่าวตักเตือนแอนนาฟังเสมอตลอดระยะเวลาสามเดือนเราทำทุกอย่างที่จะเป็นประโยชน์ต่อโมในทุกเรื่องแต่สุดท้ายสิ่งที่เราได้รับคือเกาะคนตายหิวแสงพอเราเลือกที่จะหยุดไม่พูดก็หาว่าเราเปลี่ยนสีไปโดนอะไรมาไม่เหมือนเดิมทุกวันนี้เพื่อนๆทุกคนยังรอความจริงยังรอให้คดีเดินไปข้างหน้าเราขอบคุณทุกคนที่ออกมาช่วยแต่คนที่เข้ามาปั่นป่วนเราก็ไม่โอเคตลอดสามเดือนแอนนาเลี้ยงแมวอย่างเต็มที่ให้ผู้ช่วยทุกคนประกบแมวตลอดให้ความรักความใส่ใจจนวันนี้แบมบี้มีน้องตามที่โมอยากให้มีในส่วนของรายการทีวีแอนนานำเงินทุกบาทที่ได้ควักเพิ่มทำรถพยาบาลเพื่อให้คนไม่ลืมเพื่อนและคันที่สองก็กำลังวางแผนตามมาโมชอบช่วยคนชอบช่วยแมวหมาแอนนาสานต่อให้ทุกอย่างเพราะก่อนนางไปนางบอกว่าอยากช่วยคนแบบพิมรี่พายวันนี้เพื่อนไม่อยู่แล้วแต่ความดีของเพื่อนจะไม่จางหายไปจากใจคนวันที่ ยี่สิบสี่ แอนนาไม่ได้ไปส่งโมด้วยตัวเองด้วยสุขภาพจิตที่แย่อยู่แล้วตั้งแต่เสียพ่อเลี้ยงเดือนมกราและเดือนกุมภาเสียเพื่อนสนิทแอนนาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มัน move on ยากเหลือเกินเลยตัดสินใจมาพักผ่อนแต่น้องแมวทั้งสามยกเว้นแบมบี้จะได้ไปร่วมงานตามปกติกระแสที่บอกว่าห้ามเพื่อนเข้างานอันนี้ไม่จริงแต่จำกัดจำนวนแขกอันนี้จริงด้วยเหตุผลด้านสถานที่และการควบคุมโรคสุดท้ายนี้ไม่ได้หวังให้ทุกคนเข้าใจแต่ลองคิดว่ามาเป็นแอนนาหนึ่งวันทุกคนจะเข้าใจวันที่หนึ่งแอนนาจะกลับมาจัดรายการเผ็ดมันบันเทิงตามเดิมและจะชี้แจงทุกเรื่องที่คนสงสัยเหตุผลที่หยุดงานมาเพราะอยากพักสมองจากข่าวอยากหลับแบบไม่ต้องคิดว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นสมองไม่เคยหยุดคิดเลยจนหมอแนะนำให้พักผ่อนก่อนจะหนักไปกว่านี้เรื่องนี้ต่อให้ใครไม่เข้าใจโมเข้าใจคนเดียวพอเชื่อว่าโมจะมองลงมาและห่วงใยเพื่อนคนนี้เหมือนที่เราห่วงใยกันเสมอมาตลอดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ